นี่วันนี้น้องวลินมาเที่ยวที่เมืองลับแลนะครับนี่ด้วยเขตห้ามพูดโกหก
ถอดรองเท้า
อันนี้ชื่อพิพิธภัณฑ์อะไรนะ ตามน้องวลินขึ้นไปเลย โอ้พอขึ้นไปถึงข้างบนนี่สะอาดมากเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้เขาไว้โชว์ครับลูก อันนี้เป็นประตูเมืองลับแลนี่น้องลินเจอจระเข้
มันไม่ใช่ของจริงของปลอม
เฮ้ยอันนี้ไม่นี่เราลงมาข้างล่างนะครับเย็นมากเลยท่านใครอะ
เป็นไงลูก
เหรอ โอ้นี่ไงน้องลินนี่ไงตรงนี้น้องลินทางเข้าถ้ำไปดูสิ
ไปเราไปถ้ำกัน
โอ้ทางเข้าถ้ำนี่เป็นทางเข้าถ้ำนะครับ อ๋ออันนี้ถ้ำปิดใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นทางออกหรือเปล่า นี่น้องลินมาดูที่ลองลองเข้าไปดูในถ้ำลูกมันเป็นยังไง อ่ะลองลอง
แม่คุณครูให้มาดู
เฮ้ยน้องลินสวย น้องลิน สวยมาเข้ามาก่อนเอออันนี้เรามาดูบ้านเรือนไทยอีกหนึ่งหลังนะครับนี่น้องลินจะพาไปเที่ยวเองเลยนะครับตามคุณแม่ให้ทัน เฮ้ยอันนี้อะไรลูกอันนี้ครกครกนี่
ไม่ไหว
เฮ้ยเป็นครกใหญ่สากใหญ่เลย อันนี้เป็นครกหินนะครับนี่เป็นหินเลยเนาะ นี่ตำแล้วโอ้โหเก่งมากอันนี้ก็คือเป็นครกนะครับอันนี้ก็ครกตำใช่ไหม น้องลินนี่เป็นครกแบบตำได้ ไปตำข้าวใช่ไปตำข้าว
ข้างล่างไว้ตาม
นี่น้องลินสาธิตที่ดูในการตำนะครับนี่นี่มีห้องอาบน้ำด้วยลูกนี่ห้องอาบน้ำนี่นะฮะมีโอ่งน้ำด้วย นี่น้องลินเข้าไปดูไหมน้องลินมาดูอันนี้ที่ที่สีข้าวนะครับที่บดข้าว จากข้าวเปลือกให้กลายเป็นข้าวสารนะลูกแล้วก็จะเอาข้าวเปลือกใส่ตรงนี้ แล้วก็จะออกมาเป็นข้าวสาร นี่น้องลินมาดูนี่อันนี้อันนี้คืออะไรคะลูกรู้ไหมอันนี้คือเตานะ นี่เตา หมวกอันนี้ไม่ใช่หมวก
อ๋อนี่ที่เขาทำข้าวมันผักไง
เอออันนี้เป็นเตาอันนี้มาดูหมูเร็ว หมู
เขาเลี้ยงหมูไว้สองตัว
เร็วดูหมูดูหมูนี่หมูหมูตรงนี้
หมูดำด้วยนะหมูโบราณ
เฮ้ยหมูดำ เฮ้ยหมูนิ่งมากเลยลูก
หมูดำหลับเหรอ
นี่เรียกหมูสิอุดอุดอุด
อ๋ออ๋อใช่กี่ตัว
อืมนี่เป็นข้างบนบ้านนะครับ
สี่ตัว
นี่การเก็บมะพร้าวเขาจะเก็บมะพร้าวไว้แบบนี้ รางรางวัวกินหญ้า นี่อะไรฮะ
บ่อน้ำ
โอ้นี่บ่อน้ำเหรอลูกเมื่อคนเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขาก็จะมีบ่อน้ำไว้สำหรับดื่ม
ต่อนะ
แบบใหญ่มาก
อืมบ่อน้ำ
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่เป็นยุ้งข้าวนี่โรงเรียน อันนี้เป็นยุ้งข้าว นะยุ้งข้าวคนสมัยก่อนก็จะมีหอวัว
โอ้ต้นทุเรียน
ประดับ ตกแต่งอุ้ยมีต้นทุเรียนด้วย นี่ทุเรียนทุเรียนลับแลใช่ไหม
ใช่
อ่าข้างสะพานแล้วไปเลยแล้วก็กลับไปนะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้จะไปที่
อ่ะบายบายแม่เลยบอกตกลงสะพานเลย
ที่จังหวัดน่านต่อที่บ้านพี่กัปตันอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอเดี๋ยวมาเจอกับน้องวันนี้อีกคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกันลูก บ๊ายบาย